ตอนนี้นะครับขบวน ด่วนพิเศษนะครับที่44นะครับ ต้นทาง สุราษฎร์ธานีนะครับไปทาง บางบำรุนะครับกำลังเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ สำหรับ ขบวนด่วนพิเศษที่44นะครับเป็น ขบวนดีเซลรางนะครับ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์นะครับ350แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์Cummins NTA 855 R1 นะครับ ตัวนี้จะเป็น ขบวนอิสระนะครับทั้งขบวนนะครับ มีเครื่องยนต์ในตัวเองนะครับ เป็นขบวนที่ถ่ายกำลังเป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นเนินออกตัวการจอดนี่จะใช้เวลา น้อยกว่าหัวรถจักรนะครับ
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งทุกท่านมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสำรองของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นเรียบร้อยนะครับรถจอดที่ชานชาลาที่1ครับรถด่วนพิเศษนาคมอากาศชั้น2ขับรถ44นะครับต้นทางสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีบางบำรุงครับ เป็น44นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งไปสถานี นครปฐมศาลายาในสถานีลำดับต่อไปครับ
วันนี้พ่วงกันมา3คันนะครับ รวมกันแล้วก็ 1,050 แรงม้านะครับ นำขบวนโดย SRT นะครับ2523นะครับ คันนี้จะมีห้องขับในตัวนะครับก็จะจุผู้โดยสารได้76คนนะครับ ถ้าเป็นคันกลางนั้น จะจุผู้โดยสารได้80คนนะครับ การเร่งเครื่องการออกตัวจะรวดเร็วนะครับ การโดยสารขบวนรถที่เป็นดีเซลรางนะครับ ก็จะประหยัดเวลา มากกว่า ขบวนที่เป็นหัวรถจักรนะครับ เพราะว่าการออกตัวของดีเซลรางเนี่ยทำได้ดีกว่า ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับหนองปลาดุกชาแนลนะครับ แอดไป ชุมชนบ้านดงยางต่อนะครับ เป็นชุมชนที่ว่าอยู่ติดกับ ทางรถไฟสายใต้นะฮะ ระยะเวลายาวนานเลยทีเดียวนะควบคู่กับการสร้างทางรถไฟสายใต้ครั้งแรกเลยนะครับ เป็น100 ปีแล้วนะครับ เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ก็สถานีรถไฟสุไหงโกลกก็เพิ่งจะครบ100 ปีนะ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ สายใต้ก็ ควบคู่กับ คนไทยมายาวนาน อันนี้ก็เป็นสวนสุขภาพนะครับ ดงยางนะฮะอยู่ที่ชุมชนบ้านดงยางนะครับ อยู่ที่ตำบลสวนกล้วยนะครับ แอดก็มาออกกำลังกายทุกเช้านะครับ ก่อนที่จะ ไปเก็บขบวนรถนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ อังยอนเซโย มีชาวเกาหลีมาออกกำลังกายด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ